Bangkok Thailand Tamarind ยอดมะขาม กึ๋นตับ เป็ด เออ นี่ต้มไปแล้วรอบหนึ่งนะเนี่ย เออ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ใบมะขาม แซ่บเด้ น้ำก็ไม่อยากใส่เยอะมากหรอก เดี๋ยวมันจะเปลืองน้ำปลา เอ้า ว้าว พอดีเลย มากินข้าวกับปาลิดานะคะ อันต้ม อันเครื่องในเป็ดใส่ใบมะขามพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บนำแนวปรุงรสบ้า <laughs> ฝีมือ พี่น้องฝีมือ มาค่ะเพื่อนๆ มากินอะไรก็ไม่รู้นี่ มีอะไรก็กินนั่นแหละพี่น้อง ฮ้อนหลายอยู่ ที่ไหนเนี่ย อืมอืมอืม อืม ฮ้อน อื้อหือ เสียงดังฟังชัดไหมอืม อืม ร้อนสดใส ต้มเหมือนต้มยำทั่วไปแหละพี่น้อง ก็ใส่ใบมะขาม เหมือนต้มยำน้ำใสใส่ใบมะขามนะ ก็ปรุงรสด้วย รสดีน้ำปลา ใส่มะขามเปียกด้วย อันที่จริงอะเราต้มลวกเครื่องในก่อนแล้วรอบหนึ่งนะ อร่อยจ้าพี่น้อง อืม ห่อนเหรอ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ มีอะไรก็เอามาต้มมาแกงกินกันไปพี่น้อง มีอร่อยดีมีประโยชน์คือเก่าหันละเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. It is uh, the the duck uh, duck. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.